โอเคครับใกล้ถึงที่หมายแล้วครับดูครับเรือเรา โอ้ อยู่ไหม อยู่ไหม ลุยน้ำครับทุกคน โอเคครับใกล้ถึงที่หมายแล้วครับดูครับเรือเรา โอ้ยแน่นอนครับ ชัดเจนไหมครับ โอ้โหแน่นอนเลย โอเคครับรอชมผลงานครับวันนี้ จัดไป เดี๋ยวเราจะทำการแกะเรือนะครับ เพื่อจะลงไปในน้ำมันต้องแกะครับทุกคน ถ้าไม่แกะนี่ลงไปไม่ได้ครับ ไม่รู้จะทันไหมครับเนื่องจากว่าฝนกำลังจะมาครับ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราสู้ครับเปียกก็เปียกครับวันนี้
Okay.
เราไม่พลืออยู่แล้วเรื่องฝนนี่ วันนี้เราสู้ตายครับ โอเคครับเราแกะแล้วไป ผมจะถอดครับ ก็เดี๋ยวเราจะลิโก จะพลิกหรือว่า พูดง่ายๆว่าพลิกคว่ำ นี่ครับ โอ้สวิงเรียบร้อยครับ แน่นอนเลย ก็ถือว่าเตรียมพร้อมมาได้ดีครับ โอ้ชิบหายนะ ขี้หัวเพนี่ ขี้หัวแต่เช้านี่แบบนี้นี่ ไอ้ยา ขี้หัวขี้หัว ต้องล้างก่อนแป๊บนึงครับ
Okay.
ขี้มันเยอะเกิน ขี้หัวเข้าแต่เช้าเลย เดี๋ยวเราจะล้างแป๊บนึงครับ เตรียมพร้อมมาทุกอย่างครับ เดี๋ยวเราจะใส่เชือกในนี้ครับ เพื่อจะเป็นการง่ายในการลากครับ
Okay.
โอเคครับ ไปครับ พร้อมลุยเลยครับ มันก็ ค่อนข้างหนักอยู่นะ ค่อนข้างหนักอยู่นะ แต่ไม่พรื้อ เราลงได้ครับ เตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เราจะลุยปลาช่อนนะครับ เหยื่อพร้อม แต่สัมภาระยังไม่พร้อมครับ โอเคครับ จัดไป พร้อมลุย Let's go. เฮีย เฮีย วู้ฮู้ เฮ้ย ยัง ก็แค่ตบครับ เพิ่งตื่นเต้นนะครับทุกคนมันก็แค่ตบเหยื่อครับ โดนนะเว้ย ทำไมยังไม่โดนครับ เดี๋ยวเราจะขอเวลากินก่อนนะครับ ไม่รู้จะกินยังไงครับไม่พาช้อนมาทีครับ ไม่รู้จะจับยังไงจับอย่างนี้ต่อครับ โอ้มันกาดิเกินครับ มันติดฟัน ก็ อร่อยอยู่ครับ เดี๋ยวพลังแป๊บนึง ถึงจะไม่ได้แต่ว่าเราก็มีพลังครับ แน่นอนครับ
Ada kaki gigi ada.
โอ้ตอกนอยตอกนอยตอกนอย
Mana hang jual apa pala tu?
นี่รถเล่นนี่รถเล่นทำมรักกุเอ๋มากนะ
Saya kau ibu. Apa ya?
โอ้มาไกลเลยตัวนี้ งามงานเลยครับเจอ น่าจะใช่เลยครับ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมต้องอยู่ดิ ต้องอยู่ดิ อยู่ไหม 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 ต้องอยู่ดิวันนี้ โอ้โห อยู่ดิ ต้องอยู่ดิ อุ้ย ดึงเรือเลยครับทุกคน โอเค อยู่เลยครับ โห โหย โอเค โอ้ จัดไปครับ โอ้โห ไซส์นี้ โอ้ย โห เจอสักทีครับ โอ้โห จัดไปครับ ไซส์4ครับ โอเคครับมาเดินเรือครับวันนี้ ใส่ gripper ก่อนครับ ใหญ่น่าดูครับ โอ้ อยู่ครับตัวนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับทุลักทุเลนิดนึงครับเรือ โอ้ กัดแรงมากครับ หาอยู่ตั้งนานครับเพิ่งเจอครับ โอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ย จะจับยังไงวะนี่ ว้าว เกือบ4ครับ ดูครับ โอ้ชัดเจนเลยครับ โดนสักทีครับ โอ้ปลาไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ โอ้ยาวมากครับ นึกว่าจะดึงเรือแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> แต่ไม่ดึงเรือทีครับ โอเค ดูครับว่าติดแบบไหน ไม่ทะลุไหม ไหนขอดูทีดิ โอ้ติดนิดเดียวครับ ชัดเจนครับ โหประเดิมเลยครับเรือใหม่ครับ ชุดนี้ครับ กัดแรงมากครับตัวนี้ โอ้ ใหญ่อยู่ครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนี่ ฮู้ ว้าว จัดไปครับ Abae Infinity โอเค เต็มหน้าเลยครับตัวนี้
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ